สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับผมช่างต๋อยบ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาให้ดูตัวลดกำลังอัดนะครับ นี่นะครับมาคุยกันถึงเรื่องตัวลดกำลังอัดของเจ้า Suzuki Smash นะครับ มี มันมีทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่น ตระกูล Suzuki ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับตระกูล Honda ก็ จะอยู่ข้างในนะครับ ลักษณะแรงเหวี่ยงเหมือนกันมีตุ้มเหมือนกันแต่ของเขา Honda เขาจะอยู่ข้างในนะครับตัวนี้จะอยู่ข้างนอกนะครับ คือ ถ้าตัวนี้เสียนะครับ ถ้าตัวลดกำลังอัดเสียก็ เราก็จะสตาร์ทยากนะครับกดกด กดขันสตาร์ทไม่ลง ถึงกดลงก็แบบวืดๆน่ะนะครับแบบว่ามันลำบากแหละการสตาร์ทมันลำบากขึ้นนะครับ ก็ <coughs> ตามที่เขาบอกมานะครับเป็นตัว ลดกำลังอัดนะครับเพื่อให้เราได้สตาร์ทเบานะครับ ถ้าหากว่าตัวนี้เสียนะครับ ส่วนมากของ Suzuki จะเสียที่ เอ่อ ไอเนี่ยไอแผ่นเหล็กนี่หัก เนาะหักแล้วก็สปริงก็จะหลุด แล้วก็ตัวนี้สึกนะครับนี่นะครับปลายตัวนี้นะครับนี่คือเวลามันลงสุดปุ๊บมันจะยกไอเสียนิดนึงเวลาเราสตาร์ทนะครับเพื่อ ระบายกำลังอัดออก นิดนึงนะครับให้เราสตาร์ทเบาพอได้รอบปุ๊บเขาก็จะเหวี่ยงตัวนี้ออกนะครับ เขาก็จะเหวี่ยงตัวนี้ขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะจะเหวี่ยงยกขึ้นอย่างเงี้ยแล้วตัว เอ่อเขาก็จะตัดกำลัง ตัดกลไกไม่ใช่ตัดกำลังสินะครับ ทำให้ตัวนี้ยกขึ้นให้กำลังอัดมาเต็มเหมือนเดิมนะครับ แต่ในข้อดีมันก็มีข้อเสียนะครับสำหรับของ Suzuki นะ สำหรับของ Suzuki มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับที่ทำอย่างนี้นะครับ เวลารอบเดินเบานะครับเวลารอบเดินเบาแบบเบามากๆหน่อยจะดังนะครับตัวนี้จะดังแบบแต๊ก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 เนี่ยนะครับ นี่คือข้อเสียของเขาแต่ว่าการทำงานเขาดีไหมก็ดีนะครับดีดี ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมีเสียงดังนะครับ เดินเบาจะเสียงดังครับเนี่ยจะดังอย่างนี้เลยแหละอยู่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ส่วน Honda เนาะ Honda เขาก็เป็นแบบ เบี่ยง เหมือนกันนะครับแบบเบี่ยงหนีศูนย์ นะครับแต่ว่าของเขาเป็นอยู่ข้างในแล้วเขาตัวเล็กกว่านี้นะครับไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ เขาจะเล็กกว่า น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากทีนี้ของเขาจะเงียบ Honda ก็เขาก็พัฒนามาเนาะ Honda ก็พัฒนามาใหม่นะครับ คือพวกตระกูล เวฟคิกอ่ะเขาก็ออกมารุ่นที่หลัง Smash นะครับ Smash นี่ ออกมานานแล้วก็ทำเป็นลักษณะนี้มานะครับ เป็นรุ่นแรกๆนะครับ โอ้วันนี้ลมแรงครับ ก็เลย Honda เขาก็เลยทำได้เงียบกว่านะครับ แต่การทำงานก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างการทำงานเหมือนกัน แค่วางไว้คนละฝั่งเนาะแล้วก็ไอไอตัวตุ่มมันของ Honda เขาก็จะทำเล็กกว่านะครับ ที่อยู่ในคลิกในเวฟใน อืม แต่ <coughs> ทีนี้ คือเจ้าสมาร์ทเนี่ย หรือว่ารุ่นอื่นๆก็แล้วแต่ที่เป็นรุ่นที่มีตัวลดกำลังอัดมานะครับ ถ้าเราไม่มีตัวลดกำลังอัดนะ สมมุติว่าถ้ามันพังแล้วเราถอดทิ้ง มันขี่ได้ไหม ขี่ได้นะครับ แต่ลำบากนะครับ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงขี่ยิ่งลำบากเลยครับ สตาร์ทยากนะครับ ก็คันนี้ฟิตเครื่องใหม่นะครับ ลูกร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้เขาไม่มี ก็เลยแนะนำให้เขาใส่นะครับ ถ้าไม่ใส่นี่ไปไม่รอดนะครับ สตาร์ทยากนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ไปเติมลมให้ลูกค้านะครับ ก็จำเป็นนะครับ จำเป็นสำหรับรถที่เป็นรถ standard นะครับ ยิ่งเป็นรถผู้หญิงใช้ยิ่งจำเป็นนะครับ ก็ฟิตเครื่องใหม่แล้วเครื่องแน่นๆนี่ถ้าไม่มีตัวลดกำลังอัดนี่ สตาร์ทยากมากเลยนะครับ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ เพื่อเป็นการแนะนำบางคันที่ บางคันที่ขี่ๆไปใช้งานปกติ แต่ว่าทำไมมันเริ่มสตาร์ทยากนะครับ มันยันไม่ค่อยลงมันหนักจัง เวลาสตาร์ทยันขาสตาร์ทแล้วหนักจังนะครับ ก็ก็ดูที่ตัวลดกำลังอัดเนี่ยครับ ถ้าเป็นตระกูลคลิกนะ ที่มีสตาร์ทมือนะครับ ผมแนะนำเลย ถ้าไม่มีตัวลดกำลังอัดนะครับ ไม่แบตเตอรี่ก็ไดสตาร์ทคุณจะพังเร็วนะครับ ถ้าไม่มีตัวลดกำลังอัดนะ หรือว่าถ้ามีแต่ว่ามันมันมันเสียนะมันใช้การไม่ได้นะครับ ตระกูลออโต้ที่ใช้ไดสตาร์ทนี่จำเป็นเลยนะ แต่ที่ไม่มีน่าจะเห็นตระกูลมีโอนะครับมีโอฟิโนนูโวไม่มีตัวลดกำลังอัดนะ เออตระกูลนั้นไม่มีนะครับ จะมีจะอยู่ใน Honda นะครับ พวกตระกูลคลิกนะครับ คลิกสกูปปี้ แอร์เบดพวกนี้มีนะครับ อ่ะ ก็ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ มีแค่นี้นะครับที่จะ พูดคุยให้ฟังนะครับ ก็สังเกตดูนะครับ แล้วก็เช็คดูนะครับ ของใครที่สตาร์ทยากโอ้ยยันขาสตาร์ทแล้วหนักซะเหลือเกิน หรือไม่ก็ตระกูลออโต้ที่ กดสตาร์ทแล้วไดไม่ค่อยหมุนนะครับ เปลี่ยนไดสตาร์ทใหม่ก็แล้ว เปลี่ยน แบตเตอรี่ใหม่ก็แล้วนะครับ ต่อตรงที่กล่องแล้วก็ยัง สตาร์ทยากๆอยู่นะครับ ก็เนี่ยครับ ตัวนี้คือ กลไกสำคัญนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะประกอบคันนี้ต่อให้มันเสร็จในวันนี้นะครับ ก็ กินเวลาผมมาหลายชามแล้วนะคันนี้นะ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ